สวัสดีครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันพระนะครับ ไปทำบุญที่วัดกันครับ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขัง ภารังภวตุสัพพมังคารังราคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
สา
สาธุ
ธุครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ วัดบัวขวัญอารามหลวงนะครับ ระหว่างทางที่ปั่นจักรยานมาทำงานนะฮะแวะวัดบัวขวัญทำบุญที่วัดก่อนนะครับ แล้วก็มาทำงานต่อนะครับ ไม่วิ่งไล่ฉันน่ะ กินขนมก่อนไปอ่ะลูก ไม่มียาเบื่อ กินไป <laughs> ดีนะเนี่ยมีอาหารหมา <laughs> สงสัยเขาไม่หิววิ่งขออาหาร ไม่ต้องไล่นะรู้จักกันแล้วนะ <laughs> เออ กินไป ไปนะ วันหลังก็ขอดีๆ แสงแรกเช้าวันพุธ วันพุธสีดำ หน้าหนาวก็อย่างเงี้ยครับพระอาทิตย์ขึ้นช้านะครับ ปั่นให้โลกจำนะครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ยังปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ ทำบุญสังฆทาน ใส่บาตรพระเรียบร้อยแล้วกรวดน้ำแล้ว ชิวๆ ปล่อยสองมือเลยไหม การครับ ยี่สิบ ปีครับ นี่ผมชอบจริงคันนั้นเดียวครับ แข็งแรงแรงปั่นปลอดภัยครับพี่ สิทธิ์พี่สิทธิ์พี่ เปลี่ยนกันไหม น้องอ้วนน้องอ้วนไปกิน อ้วนกินไปก่อน โอเคนะ บ๊ายบายอ้วน กินมากก็อ้วนนะไปต่อ น้องอ้วน เห็นอ้วนมานั่งอย่างนี้ยอมไหม ก็ต้องใจอ่อนนะเนาะ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย รับครับไปละไปละ กินมากก็อ้วน ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เห็นคนสวยแล้วสดชื่นนะครับ เตรียมตัวไปทำงานต่อแล้วกันนะครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ